ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ แอบหนีเที่ยวหนึ่งวันนะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้แอบหนีเที่ยวไปไหนหรอกก็ไปส่งของนี่แหละค่ะออเดอร์ปังๆรัวๆขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันมากๆเลยนะคะ วันนี้เบลก็เก็บภาพบรรยากาศที่ว่าเบลจะเอาโอ่งไปไว้ที่วัดนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็มาเอาไปแล้วใบหนึ่งเนาะก็ก็ขนไปทีละใบนะคะ ก็เป็นอ่าช่างในหมู่บ้านนี่แหละ ทุกคนที่รับยกโอ่งยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมารับยกโอ่งใบละประมาณอ่าสามใบแดงมั้งทุกคนใบละประมาณสามใบแดงสี่ใบแดงประมาณนี้แหละ ทุกคนเบลก็จะเอาเอาไปไว้ที่วัดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็เอาไปบริจาคอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้าเด้อวันนี้พี่เตยก็ไปเก็บอ่าน้อยหนามาให้อยู่ที่สวนนะคะสวนอ่าที่ไร่นาของพี่เขยเนาะก็มีต้นน้อยหนาเยอะเลยทุกคนเก็บมาได้ประมาณสิบสองกิโลทุกคนค่ะหลานชายก็ยกมาให้เลยค่ะแบบสดๆเลยก็พร้อมส่งให้ลูกค้าใครที่รอน้อยหนาอยู่ก็รอรับได้เลยจ้าวันนี้เบลก็จะออกไปส่งของเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะเสาร์อาทิตย์เบลก็ส่งของนะคะทุกคนส่งของเสาร์อาทิตย์ก็ส่งปกติเหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วงเนี้ยหลายๆพื้นที่อาจจะส่งของช้าหน่อยเพราะว่าอะไรทุกคนฝนมันตกแล้วก็น้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วทีนี้บางที่บางสถานที่ถนนหนทางมันอาจจะปิดหรือเส้นทางมันจะขาดเพราะว่าน้ำมันเยอะไงทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าช้าหรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเบลก็ขับรถมาที่ไปรษณีย์แล้วนะคะทุกคนวันนี้มีลูกมาด้วยเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเอาเด็กๆมาด้วยกันเนาะทุกคนมีรถเปิดประทุนก็ดีอย่างนี้แหละทุกคนนอนสบาย enjoy ลมธรรมชาติฝนตกฟ้าฮ้องกับบ่ได้หวั่นค่ะบ่มีเปียกใครที่นั่งอยู่ข้างในบนรถซาเล้งของเบลนะก็คือแบบชิลมากหลับฝันดีน้องอนานี่นอนหลับทั้งไปทั้งกลับเลย <laughs> ชอบมากชอบนั่งรถซาเล้งมากๆเลยทุกคนวันนี้เบลก็เป็นวันหยุดใช่ไหมเบลไม่ได้พาอดินกับอนามากินข้าวแบบนี้นานมากเลยเนาะน้องอนานอนหลับนะทุกคนก็เลยไม่ได้มานั่งกินด้วยกันก็มีแค่พี่อดินเนาะวันนี้พาพี่อดินมากินข้าวมันไก่ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะทุกคนค่ะจานละหกใบเขียวเองเอออร่อยมากเลยนะคะทุกคนน้ำจิ้มเขาก็แซ่บแซ่บแซ่บดีนะถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเบลจะทำให้อดินกินสักหม้อใหญ่ๆเลยทุกคนเบลทำข้าวมันไก่เบลก็ทำเป็นนะแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็กินได้แต่คว้างเลยนะ <laughs> ฟื้นกินน้ำมาได้ดอก คนอื่นก็กินกับเราไม่ได้หรอกค่ะ ก็กินได้แต่ตัวเองนี่แหละ ลูกก็กินได้เพราะว่ามันว่าหูจักดอกว่าเค็มว่าหวานมันไม่รู้จักเรารู้แต่ว่าหิวก็กินแล้วก็อิ่มแล้วก็จบ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกทุกคนของลูกเนี่ยอ่าก็จะไม่เท่าไหร่ก็เวลาหุงข้าวมันก็ปกติใช่ไหมแต่มันจะไป texture มันจะไปมากมายกับน้ำจิ้มซะมากกว่านะน้ำจิ้มมันจะรสชาติแบบบางครั้งก็ดีบางครั้งก็เอ่อแล้วแต่อารมณ์นะน้ำจิ้ม <laughs> แล้วแต่อารมณ์แม่ค่ะ กินข้าวส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับมาบ้านพาเด็กๆแวะซื้อขนมด้วยเล็กน้อยพี่ไอดินก็ได้สาหร่ายมาน้องอนาก็ได้เมล็ดทานตะวันทุกคนขากลับมาก็คือพากันนอนเมียบเอเลียดอยู่เทิงโอ้ยดูชมวิวแล้วก็พากันนอนคุยกันน้อมแอมน้อมแอมสองคนเออลูกก็มีความสุขเนาะแม่ก็สุขใจแล้วแหละทุกคนกลับมาถึงมาหาพี่เตยก็ตัดผมตัดหยังกันจ้าเขาบอกว่าวันเสาร์นะทุกคนตัดผมเป็นอะไรที่แบบดีเฮงทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จพอแล้วก่อนที่จะตัดผมตัดเล็บตัดอะไรเราก็ต้องหาฤกษ์หายามก่อนเด้กษัตริย์ตัดบ่ได้เด้ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโบ้ยว่ามันอยู่ในว่างบุญเราก็จะบอกให้ <laughs> ตัดผมออกมาแล้วคืออยากจะบอกว่าด้านหน้านะทุกคนเบลตัดเองนะทุกคนเบลเห็นใน ไอ จี เขาทำกันว่าเออมัดแบบนี้แล้วก็ตัดอย่างนี้พอปล่อยออกมามันก็จะเป็นสไลด์ข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าตัดไปตัดมาตัดผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคนสรุปก็คือมัดไว้ดีกว่านะข้างหน้ามันสั่นโพดไม่เข้ากับหน้าเราเลยทุกคนอ้ายรับไม่ได้ปะไดเนาะผมจันสิยาวเสียดายผมมากเลยทุกคน <laughs> ตกเย็นมาก็มาเดินเลาะและในรอบบ้านนะทุกคนเบลก็นั่งมองแล้วก็นั่งนึกอยู่ว่าเราจะจัดสวนไปทางไหนดีเบลว่าเบลจะเอาอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเบลว่าจะอ่าด้านด้านหน้าน่ะก็จะทำเหมือนกันอยากให้มันเป็นอุโมงค์หมายถึงว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นซุ้มอ่ะทุกคนเป็นเหมือนอุโมงค์ที่ว่ามีพวกฟักทองมีพวกอ่าฟักอะไรเงี้ยมันจะย้อยลงมาน่ะเออเบลอยากเบลอยากทำแบบนั้นแล้วก็ให้มันเป็นอุโมงค์เดินเดินไปหาหน้าบ้านได้เลยอะไรแบบนี้มันน่าจะสวยดีเนาะแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยคือถ้าจะทำเป็นลานจอดรถก็ได้ทำเป็นร้านอะไรสักอย่างก็ได้แต่เบลเองอ่ะยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนเวลามันยังไม่ไม่คงที่กับว่าเราต้อง balance ให้มันคงลูกเราก็ยังเล็กอยู่ใช่ไหมต้องไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเขาโตอีกสักหน่อยนะก็พอดีแหละเราก็จัดสวนไปก่อนนะในความรู้สึกเบลนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเราก็จัดสวนไปอะไรอย่างเงี้ยเผื่อถ้าถ้าอยากจะทำจริงๆเบลว่าเบลจะเอาเก้าอี้มาตั้งฝั่งนี้ซะดีกว่านะทำเป็นแบบบาร์มินิบาร์เล็กๆน้อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยถามว่าบาร์เป็นเบียร์เป็นเหล้าไหมก็ไม่นะทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรในอนาคตจะขายหยังกันแล้วกันนะขายอีหยังที่มันบ่เข้มนะทุกคนค่ะเฟรนช์ฟรายทอดไปจังซั่น <laughs> ชีสบอลไปอย่างนั้นเอออันนั้นพอได้อยู่ แต่จะไปให้เบลทำอาหารไทยขายหรือว่าไอ้นู้นอันเนี้ย บ่ได้บ่ผ่านบ่อีหลี <laughs> ไม่ผ่านเลยทุกคนทำกินเองได้แต่ว่าทำให้คนอื่นกินเนอะเขาคือเบหน้าเบตาใส่เฮาว่ารับบ่ได้เลย พอเรายกโอ่งออกแล้วบ้านเราก็กว้างขึ้นเยอะเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเบลจะค่อยๆเกลี่ยดินนะคะ ให้มันเท่าๆกัน แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรวะเวลาฝนตกให้น้ำมันไหลออกไปข้างนอกเออเดี๋ยวเบลจะทำด้วยอ่าแต่ว่าเบลจะไม่จ้างใครอาจจะเฮ็ดเองคือเก่าล่ะจ้าทุกคนค่ะบ่จ้างบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่าข่อยเป็นคนขี้งกแต่ขนาดเขาไม่ยกโอ่งให้ซื่อๆกับป้าด ใบละสามใบแดงสี่ใบแดงอีพ่ออีแม่เอ้ยถ้าว่ามาขุดคลองให้ซื่อๆนี่ บ่อยากให้เว้าเลยข่อยสิเฮ็ดเองดอกอิหยังก็ตาม <laughs> อิหยังก็ตามเฮ็ดเองก็ได้ค่ะคนขี้งกมันก็เป็นจั่งซี้แหละเวลาประมาณห้าโมงหกโมงแล้วทุกคนเบลก็มาปัดกวาดตรงนี้ออกเล็กน้อยนะเบลยังไม่ได้มีเวลาทำเลยทุกคนวันนั้นที่เบลอ่าอ่าถ่ายคลิปน้อยเบลนั่งเป็นแอดมินอยู่นะทุกคนเป็นรับหน้าที่แอดมินค่ะนั่งตั้งแต่ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเนาะทุกคนถึงประมาณสี่ทุ่มกัก นั่งนั่งเลยนั่งเป็นแอดมินอย่างเดียวก็ต้องขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆเลยนะคะมะขามหวานกวนของเรานะทุกคนอร่อยมากของคุณแม่น้องดรีมนะคะมาจากอำเภอนาวางเนาะคืออร่อยอีหลีเบลไปซื้อมากินแล้วแบบป้าดคือแสบเนี่ยเบลไปนัดรับของกับคุณแม่คุณแม่ก็เป็นรุ่นราวอายุคราวเดียวกันกับแม่เบลเลยนะคะทุกคนแล้วก็แกก็บอกว่าอ่ามะขามหวานกวนเนี่ยอยู่อยู่ได้ประมาณสี่สิบวันเนาะอยู่ข้างนอกได้ประมาณสี่สิบวันแล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดแกกวนเองกับมือเลยนะทุกคนวัตถุดิบที่ใช้ก็คือเป็นมะพร้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหอมหวานมากๆเลยนั่งเป็นแอดมิดได้สักพักตกเย็นมาเบลก็รีบจำมาล้างถ้วยก่อนนะคะทุกคนขอวาร์ปมาล้างถ้วยล้างจานสักนิดนึงเนาะถ้วยจานของเราก็คือเยอะมากบ่มีแนวใส่กินเราจะแซ่อย่างเดียวเป็นมนุษย์แซ่กินน้ำใดก็แซ่แซ่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาล้างจ้ะเวลาในแต่ละวันก็ผ่านไปเร็วนะทุกคนเบลเพิ่งทำซิงค์ล้างจานเสร็จแล้วก็เพิ่งดายหญ้าตรงต้นมะนาวนี่ออกไป พอหันมาอีกทีขึ้นมาอีกแล้วทุกคนอู้ยสแมนเธอร์ละขึ้นไว้มาลือปุบปับขึ้นโหลดเนาะไอ้ด้านหลังเบลก็ยังทำไม่หมดนะต้นกล้วยที่ซื้อมาวันนั้นก็ยังไม่ได้ปลูกอยู่จ้ะฉันก็ไปเฮ็ดแนวอื่นก่อน <laughs> ยังไปทำอย่างอื่นก่อนเพราะว่าเออเนาะมันมันว่าไม่ได้หรอกทุกคนคือเราก็อยากทำมันหมดซะทุกอย่างนั่นแหละก็นะต้นกล้วยเจ้าจะได้เลือกได้ย่ามปลูกย่ามไหน พี่เตยขอว่าทำซาลาเปาให้กินหน่อยนี่เครื่องครบแล้วนะทุกคนแป้งเปิ้งอะไรมีหมดยังแต่เหลือแต่นมในตู้เย็นมันจะเน่าก่อน <laughs> พวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยเบลก็ซื้อมาหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยค่ะ เพราะว่าล่าสุดนอนตีสามค่ะทุกคนค่ะ ถึงจะนอนน้อยแต่ว่าเราก็ตื่นเช้านะ มันก็เป็นบางวันแหละทุกคนบางวันก็แบบมีออเดอร์เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบได้นอนน้อย แต่ว่าถ้าวันไหนมีออไม่มากเนี่ยก็ได้นอนเร็ว มันก็แล้วแต่วันมันก็เป็นธรรมดาเนาะทุกคนมันก็เป็นงานนี่แหละ แต่พูดถึงว่าอ่าในแต่ละวันของเบลเนี่ยเบลก็คืออย่างนี้แหละทุกคนวนอยู่อย่างนี้แหละไม่ค่อยได้ไปอ่าสเปะสปะสำมะเลเทเมาที่ไหนเราก็วันๆก็มุ่งอยู่แต่ในบ้านเราก็ไปบ้านพี่เตยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นเบลแช่ข้าวเหนียวไว้นะทุกคนว่าจะหุงข้าวพรุ่งนี้ให้เด็กๆกินข้าวเหนียวตอนเช้าแล้วก็จะอบไก่ให้ด้วย เพราะว่าหันไปดูในช่องฟิตมีไก่อยู่แช่ช่องฟิตไว้เบลก็เลยเอาออกมาละลาย แล้วคราวนี้ก็จะหมักแล้วก็จะไปเอาไปใส่หม้ออบลมร้อนที่พี่ พี เอฟ ซี ส่งมาให้ก็คือดีบ่ต้องปิ้งบ่ต้องหยังหยังยากได้อัดเข้าแบบว่าตู้อบเครื่องอบหม้ออบลมร้อนเออสิบห้านาทีได้กินโอ้ดีขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตัดภาพมาที่วันใหม่ทุกคนวันนี้เราจะไปเอามะขามกวนที่อำเภอนาวังนะคะ ทุกคนค่ะเป็นค่าลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไป ทางที่เบลไปมันจะเป็นทางลัดนะทุกคนก็คือขับรถขึ้นไปบนเขานั่นเอง แต่ไม่ได้เขาสูงขนาดนั้นหรอกทุกคนมันจะเป็นเส้นทางที่แบบไม่ค่อยมีรถเยอะแล้วก็จะมีพวกไร่พวกนาที่เราไปกับพี่เตยวันนั้นนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาเด็กๆขับรถเล่นกินลมชมวิวไปด้วยบรรยากาศสองฝั่งข้างทางก็คือดีเลยแหละ ทุกคนเคี้ยวขจีก็ปลูกข้าวโพดปลูกอันนู้นอันนี้คือภูเขาล้อมรอบ แต่ว่าพาลูกขับรถมากินลมชมวิวใช่ไหมลูกนอนหลับหลับไปแล้วจ้าบ่ได้ฮอดชมวิวดอกกินลมแล้วก็หลับไปเลย <laughs> น้องอนานี่หลับก่อนใครเลยนะทุกคนแบบแม่หนูนอนได้ไหมอ่านอนได้ ตามมาติดๆก็เป็นพี่อดินพี่อดินก็แบบมาม่าหนูนอนได้ไหมอ่าโอเคนอนเลยจ้ะพี่อดินก็จะอยู่อ่าตรงด้านล่างของซาเล้งใช่ไหมอนาเขาก็จะนั่งเป็นที่บรรทมเขาเลยได้มองนั่นผู้ใดไปแย่งกันไม่ได้นะถ้าทุกคนค่ะพี่อดินจะไปนอนข้างบนไม่ได้ร้องไห้โวยวายไม่ได้ที่บรรทมเขาก็คือเป็นด้านบนเนี่ยเอามือนึงก็จับตรงราวกั้นไว้ใช่ไหมแล้วก็นอนหลับไปพี่ดินเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนเออก็ที่ใครที่มันเนาะห้ามแย่งกันถ้าได้แย่งกันแล้วมึงเอ้ยวันมวยสองเจ็ดพุ่นละ <laughs> ห้ามไว้ก็ไม่อยู่ <laughs> กลับมาถึงบ้านเราก็มากวาดพื้นกวาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมาทำการแพ็คของนั่นเองทุกคนเดี๋ยวจะไปส่งเปิดประตูหน้าต่างออกให้เรียบร้อยนะทุกคนให้ลมโกกเข้ามานี่คือไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้ลมมันโกกเข้ามานี่ก็คือเย็นสบายมากๆยิ่งถ้าฝนตกนะทุกคนลมโกกเข้ามาก็คือดีดีเลยบ่ต้องเปิดพัดลมเย็นสบายเดี๋ยวเราจะจัดแจงทำน้อยหน่าก่อนนะคะทุกคนใส่เป็นถุงแบบนี้ถุงละโลละโลไว้เลยแล้วก็จะได้แพ็คง่ายๆหยิบจับได้ง่ายเบลอะเวลาแพ็คของนะทุกคนเบลก็จะเตรียมของไว้ก่อนก็คือเตรียมทุกอย่างไว้เลยแล้วก็เอามาวางไว้ใช่ไหมอย่างอ่าเขาเรียกอะไรมะขามกวนอย่างนี้ใช่ไหมเบลก็จะห่อ bubble เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องไว้ก่อนห่อกันกระแทกไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่กล่องไว้ เวลาที่เรายินแพ็คก็หยิบจับได้เลย มีปลาร้า มีกะปิ มีขนมข้าวแตน ขนมข้าวโปง มีน้อยหน่า มีอะไรอย่างเงี้ย อ่า กุนเชียงเราก็หยิบอย่างละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งใส่เข้าไปให้ครบ แล้วก็ติดชื่อ อ่า อ่า เขาเรียกอะไรติ๊กใส่สมุด อ่ะ ก็จัดส่งเป็นกล่องเป็นกล่องไป ทำแบบนี้มันจะไม่งงนะ เมื่อก่อนนะก่อนที่เบลจะเริ่มทำนะเบลก็มีแบบงงแล้วก็สับสนหลายหลายรอบมากเลยนะทุกคนแบบนับสต็อกพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ยังนับถามว่านับพลาดไหม ก็ยังมีนับพลาดบ้าง ลืมส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าถ้าอันไหนที่เบลลืมเงี้ยเบลก็ชดเชยให้อยู่แล้วนะคะ ส่งไปแล้วก็คือเบลก็เช็คให้อะไรเงี้ยเรามีเลขพัสดุให้ชัดเจนเออก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะ งานมันสอนเราจริงๆนะทุกคน
นี่แหละที่เบลหายไปเมื่อวานก็คือหายไปกับเรื่องนี้แหละทุกคน <laughs> ไม่ได้หายไปเที่ยวเกเรที่ไหนนะ ก็คือนี่แหละไปซื้อของมันก็อยู่คนละอำเภอเนาะ มันก็ต้องขับรถเบลขับซาเล้งด้วยอ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบรถยนต์มันก็เลยไปเร็วไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆไปขับรถชมวิวไปก็คือใช้เวลาหน่อยเออประมาณนี้ก็กว่าจะกลับมาใช่ไหมล่ะเออเราก็แพ็คของไว้ อันนี้คือเบลไปส่งรอบรอบรอบแรกแล้วนะ ประมาณสี่สิบกว่ากล่องนะทุกคน แล้วก็เหลืออีกประมาณอีก อ่ายี่สิบกว่านะ เดี๋ยวเบลจะไปส่งให้พรุ่งนี้ อันนี้คือเบลจะแพ็คไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตอนเช้าเบลไปส่งลูกไปโรงเรียน เบลก็จะเอาไปให้ด้วย อันไหนที่ยังไม่ส่งเบลรีบจัดส่งให้แน่นอน ใครที่รอรับ รอรับได้เลยค่ะ ทั้งพวกขนุน พวกมะขามอะไรเงี้ย แต่มะขามอร่อยจริงทุกคน เขาทำแบบออร์แกนิกจริงๆนะ ไม่ได้ใส่สารไม่ได้อะไร คือแม่คนทำอ่ะก็เป็นคนในพื้นที่จริงๆ เป็นชาวบ้านที่เขาทำจริงๆ เป็นสูตรของเขาอ่ะทุกคน แล้วใส่กะทิ คือมะพร้าวก็ไปหาตามสวนตามบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะ ไปหาวัตถุดิบเองด้วย แกนั่งเราก็ไปคุยกับเขาเป็นตุเป็นตาเลยนะทุกคน เนี่ยเวลาที่ไปเจอใครหรือว่าอะไรเงี้ยเบลก็จะไปนั่งคุย นั่งคุยนั่งเมาคุยเป็นตุเป็นตะคุยเหมือนรู้จักกับอ่ากับแม่ค้าด้วยกันนานๆ <laughs> แต่ว่าก็ไปคุยเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเสียเวลาเพราะอะไรนะทุกคนไปคุยเป็นคนขี้คุยไปใส่กับคุยไปเบิด <laughs> พรุ่งนี้วันพระนะทุกคนเบลก็เลยจะหุงข้าวเหนียวแล้วก็จะทำน้ำตกด้วยไปใส่บาตรนะคะ ก็เลยให้ป้ามาเก็บอ่าพวกต้นหอมพวกสะระแหน่ให้หน่อยเพราะว่าเบลเป็นวันแดงเดือดเก็บไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผักตายหมดก็เลยให้ป้าเก็บให้สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะจัดให้ยาวๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ดูแค่นี้ไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ